สมเด็จพระเทพสำหรับพี่นะคะ สมเด็จพระเทพเป็น เป็นวัฒนธรรม ท่าน ท่านได้ฝากวัฒนธรรมในหลายๆอย่างอยู่บนพระองค์ท่านเอง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าการแต่งกาย ความสมถะ ที่เราจะเห็นว่าพระของท่านเนี่ย ไม่ค่อยจะเห็นพระองค์ท่านได้ ประดับประดาเครื่องสำอางสักเท่าไหร่ พระองค์ท่านก็จะมาของพระองค์ท่านแบบนั้น พระองค์ท่านไม่ ไม่ค่อยได้ทำผมเผ้าให้เหมือนเจ้าหญิงทั่วโลกที่เขาเป็นกัน แต่ว่าพระองค์ท่านเป็นเจ้าหญิงที่ พยายามเป็นคนธรรมดา ซึ่งยิ่งกว่าคนธรรมดา พระองค์เกิดมาพร้อมคำว่าหน้าที่ แล้วก็ท่านก็ทำหน้าที่นั้นได้สมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน เราก็จะเห็นพระเทพในหลายๆด้านเหลือเกินว่าถามว่า โอ้ พระเทพเก่งอะไรบ้าง มันนึกได้ทุกเรื่องอะ ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษา วัฒนธรรม ดนตรี ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์เล็กศาสตร์น้อย พระองค์ท่านเข้าไปจับ เข้าไปดู เข้าไปดูแลทั้งหมด พระองค์พยายามหยั่งรากตรงนี้ให้แข็งแรงมากขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ด้วยการลงมือทำ นี่ค่ะคือสิ่งละอันพันละน้อยที่เห็นได้จากสมเด็จพระเทพ
ราชสุดา ผู้เป็น ที่รัก